NIVEA โลชั่น โลชั่นกลิ่นกุหลาบผสานอาร์แกน ออยล์ มีเนื้อบางเบา ซึมซาบเร็ว ผสานน้ำมันสกัดที่มีกลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์ กลิ่นหอมเย้ายวนจากกุหลาบนุ่มนวลน่าสัมผัส อาร์แกน ออยล์ อุดมไปด้วยสารแอนตี้ออกซิเดนต์ ทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์ บำรุงผิวให้ดูชุ่มชื้นยาวนานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่ทิ้งความรู้สึกเหนียวเหนอะหนะ โลชั่นสำหรับผิวปกติและผิวแห้ง ขนาด สี่ร้อย มิลลิลิตร ราคาเพียง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ผลิตโดย ไบเออร์สครอป ประเทศไทย จำกัด